มื้อนี้ยายสิยำปลากระป๋องค่ะ เตรียมผักแกล้มเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ ก็ยายสิใส่มะม่วงเปรี้ยวเนาะค่ะเนาะ มะนาวลูกละ 8 บาท 10 บาท ลูกน้อยๆ 5 บาท น้ำก็บ่มีเนาะค่ะ ใส่มะม่วงเปรี้ยวก็อร่อยคือกันเนาะค่ะเนาะ ยายก็เตรียมเครื่องแล้วเนาะค่ะ นี่ค่ะ ผักชีใบเลื่อย ใบมะกรูดหั่นฝอย พริกเนาะค่ะ เดี๋ยวยายจะเอาปลากระป๋องนี่ไปตั้งไฟให้เดือดก่อนเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มายำกันค่ะ ค่ะ ยายก็ตั้งปลากระป๋องให้ฮ้อนเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ยายก็สิเอาเครื่องลงยำเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มะม่วงค่ะ มะม่วงเปรี้ยว หอมค่ะ ผักชีใบเลื่อยค่ะ พริกขี้หนูเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ตามด้วยมะเขือเทศเนาะค่ะ ยายสิปรุงเครื่องเนาะค่ะเนาะ ใส่น้ำตาลไปหน่อย โอ้ย เนี่ยแหละเนาะค่ะ แล้วก็ยายสิใส่น้ำปลาเล็กน้อยเนาะค่ะ นี่ค่ะ ยำปลากระป๋องทรงเครื่องค่ะ ค่ะ ยายสิชิมเนาะค่ะเนาะ ขออนุญาตเด้อค่ะ อร่อยค่ะ เดี๋ยวยายสิจัดลงจานค่ะ นี่จ้า ยายก็ยำเรียบร้อยแล้ว ยำปลากระป๋องเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ หาอาหารกินง่ายๆ เนาะค่ะมื้อนี้ นี่จ้ะ ยำใส่มะม่วงเปรี้ยวเนาะค่ะเนาะ หน้านี้มะนาวแพง ผักก็ยกมาเบิดสวนจั่งซี้ล่ะจ้ะ มาเด้อจ้ะเด้อ มากินข้าวนำกันค่ะ ยำปลากระป๋อง ค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่มาชมคลิปให้ยายลีเด้อค่ะเด้อ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ เดินทางไปทางไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย อย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะเด้อ ค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ สวัสดีค่ะ